สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับ รวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพุธที่ 3 เมษายนนะครับ ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับรวมถึงในด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายคู่ด้วยกันนะครับมีหลายลีกด้วยกันนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางแชมป์เก่านะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือทางสิงห์ผยองแอสตันวิลล่านะครับซึ่งในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมเมธานั้นนะครับวันนี้จะมี 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ก่อน ส่วนช่วงที่ 2 จะเป็นการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ 7 คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับท่านสามารถติดตามผมเมธาได้กับ 4 ช่องทางการติดตาม ช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับ 4 ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดแชร์ กับการไลฟ์สดการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยตู้และฟุตบอลขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองในด้านของวันนี้กันเลยนะครับสำหรับในด้านของมวยวันนี้นะครับเป็นศึกนะครับมวยไทยกลุ่มพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูนะครับราคาเลทเปิดมาดังนี้คู่ที่1นะครับเลทเปิดนะครับ เสมอนะครับตะกรุดทองคู่ที่2เลทเปิดอัคเดชเสมอคู่ที่3ครับอภิเดช19และคู่ที่4แปะยิ้ม32นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดนะครับก็มีดังนี้ครับหลังถ่ายทอดสดมีลุงอนันต์21นะครับคู่ที่2นะครับซันซิโวครับ32คู่ที่3นะครับคมกิจนะครับเสมอและคู่ที่4นะครับสำออยน้อย32กับด้านของราคาเลทมวยวันนี้ทั้ง8คู่นะครับอ่ะเราเข้าสู่คู่ที่1กันเลยนะครับคู่แรกครับไปด้านของมวยวันนี้นะครับศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ครับไปด้านของวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้านะครับไม้นะครับพอหอมกลิ่นครับวันนี้เจอกับทางเจ้าตะกรุดโทนนะครับวอเวียงสะมวยคู่นี้เจอกันในเบ็ดพิกัด112ปอนด์นะครับทางเจ้าไม้นี่มาลดน้ำหนักไป 0.5 นะครับส่วนทางเจ้าครับตะกรุดโทนนะครับมาเท่าพิกัดในด้านของมวยคู่นี้ครับทางเจ้าไม้เป็นมวยพลังกำปั้นหนักนะครับสไตล์เตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกส่วนทางเจ้าตะกรุดโทนเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนแต่ว่าถ้าทนหดอดทนนั้นโดนหนักๆก็ถือว่าไม่ได้เหมือนกันนะครับในด้านของมวยคู่นี้ราคาเลทเปิดเสมอตะกรุดโทนครับส่วนตัวผมเมธานะครับผมชอบมวยรองครับคู่ที่1ผมชอบมวยรองทางเจ้าไม้ในด้านของวันนี้ครับคู่ที่1ผมชอบมวยรองทางเจ้าไม้ครับในด้านของวันนี้นะครับและคู่ที่2ครับวันนี้นะครับอัคเดชนะครับ กล้วยบางคอแหลมวันนี้เจอกับทางเจ้าครับซุปเปอร์แชมป์นะครับบูสชลบุรีนะครับบัสลิกในเรื่องของมวยคู่นี้เจอกันในพิกัด 115 ปอนด์นะครับทางอัครเดชนี่ก็ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางเจ้าซุปเปอร์แชมป์นี่ก็ลดหนักไป 0.4 นะครับราคาเรทเปิดนะครับทางเจ้าอัครเดชเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับทางอภิเดชนะครับก็ถือว่าเป็นมวยนะครับประเภทนะครับครบเครื่องครับดักเตะดักถีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีต่อทางซุปเปอร์แชมป์เนี่ยเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นครับขวางหน้าดันแทงวงในกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บแล้วคู่ขี้สูสีครับไปด้านของมวยคู่นี้นะครับความชอบของผมในด้านของมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธายังรักนะครับยังชอบทางเจ้านะครับ อัครเดชนะครับผมชอบทางเจ้าอัครเดชครับไปด้านของมวยคู่ที่2วันนี้ผมชอบทางอัครเดชครับไปด้านของมวยคู่ที่2มุมแดงวันนี้นะครับและคู่ที่3ครับอภิเดชนะครับเฟียสปทุมนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าคีรีหลวงช5พยัคฆ์มวยคู่นี้เจอกันในพิกัด128 ปอนด์นะครับทางเจ้าอภิเดชนี่ก็ขาดไป 0.4 ครับส่วนทางเจ้าคีรีหลวงลดไป 0.3 นะครับในด้านของมวยคู่นี้เลทเปิดทางเจ้านะครับอภิเดชเป็นต่ออยู่ที่ราคาครับตอนนี้ 19 นะครับทางอภิเดชนี่ก็ถือว่าเป็นมวยครับประเภทสูงยาวใหญ่หุ่นหาเทศนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือนะครับไอคิวมันสมองมวยหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งวันนี้ได้สูงได้ยาวได้ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับส่วนทางคีรีหลวงโปช5พยัคฆ์นะครับเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยดีนะครับแต่ว่าวันนี้เสียเปรียบร่างกายทีต่อทีโดนต่อโดนนี่ผมดูว่าทางเจ้าครับอภิเดชจะได้เปรียบถึงทางเจ้าครับคีรีหลวงจะได้เปรียบในด้านของชื่อชั้นการผ่านมวยแต่ว่าในด้านของสรีระร่างกายวันนี้เป็นรองครับทีต่อทีโดนต่อโดนนี่ผมดูว่าเป็นรองในด้านของมวยคู่ที่3วันนี้ผมชอบทางเจ้าอภิเดชเฟียสปทุมครับในด้านของมวยคู่ที่3วันนี้นะครับและคู่เอกนะครับวันนี้นะครับเพชรปวริศนะครับสอสมหมายเจอทางแปะยินสอบุญมีฤทธิ์มวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัด118 ปอนด์ครับทางเพชรปวริศนี่ลดไป1ปอนด์ด้วยกันครับส่วนทางเจ้าแปะยิ้มก็ลดหนักไป1ปอนด์นะครับราคาเด็ดทางแปะยิ้มเป็นตอนที่ราคา 32 นะครับทางเช่าเพชรปวริศนี่ก็ถือว่าเป็นดาวดังนะครับของทางช่อง 3เป็นมวยเพศครับเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนไฟเตอร์ดีนะครับส่วนทางเจ้าแปะยิ้มนะครับก็ถือเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นแต่ย่านหลังไม่เล่นฝีมือถือว่าทำได้ดีด้วยมวยคู่นี้ความหลากหลายด้านของอาวุธนี่แปะยิ้มมีมากกว่านะครับเนินมวยคู่นี้ราคาเรททางแปะยิ้มนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา 32 นะครับส่วนตัวผมเมธาผมยังรักยังชอบทางเจ้าแปะยิ้มอยู่ครับไปด้านของมวยคู่นี้นะครับเข่ากับเข่าแลกกันนะสองลักษณะแบบนี้แปะยิ้มไม่กลัวและที่สำคัญหลากหลายด้านของอาวุธฝีมือนะครับผมชอบทางแปะยิ้มกับด้านของมวยคู่ที่4วันนี้ผมชอบทางแปะยิ้มนะครับในด้านของวันนี้นะครับสรุปให้ทราบไปด้านของวันนี้มวยรักมวยชอบนะครับตัวที่1นะครับลองนะครับที่ทางเจ้าไม้พอหอมกลิ่นนะครับตัวที่2ผมชอบทางเจ้าอัครเดชนะครับกล้วยบางคอแหลมนะครับและคู่ที่3ผมชอบทางเจ้าครับอภิเดชเฟียสปทุมและคู่ที่สุดท้ายสุดครับซึ่งเป็นคู่ที่4ผมชอบทางแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดนะครับผมชอบทางรุ่งอนันต์ครับตัวที่1นะครับและตัวที่2นะครับผมชอบทางสำออยน้อยครับผมชอบทางรุ่งอนันต์กับทางเจ้าสำออยน้อยครับในช่วงที่2นะครับสำหรับการไลฟ์สดครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่วงที่ 2 เรามาเจอกันใหม่นะครับ กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้ คัดให้เน้นๆ 7 คู่เหมือนเดิม เมื่อคืนนี้กินเต็มกินอิ่มกันไปแล้วทั้งมวยทั้งฟุตบอลนะครับ วันนี้มาลุยในด้านของฟุตบอลในช่วงที่ 2 นะครับ ส่วนในด้านของมวยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ เข้าตัวถูกมีราคาดีๆ อย่าลืมโต๊ดบางทุนกิน 2 ข้างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ